อ่ะวันนี้นะฮะได้มา <coughs> จัดส่ง นะฮะคานหน้าอะไรโอ้โห คานหน้าออก5ตัวครับวันนี้นะฮะ คานหน้าสำหรับ <coughs> รถคีบอ้อยนะฮะ แกมาทำรถเป็นรถไถคีบอ้อยนะ ตอนนี้อยู่ที่นะฮะประคองแทรกเตอร์หนองพอกครับ นะเชี่ยวชาญเรื่องรถคีบอ้อยรถไถ นะซ่อมเครื่องฟิตเครื่องนี่ นะให้เป็นลูกค้าประคองแทรกเตอร์อยู่ นะ ผมก็ค้าขายกันมาหลายสิบปีแล้วนะฮะ นี่ ฟิตเครื่องด้วยครับ เชี่ยวชาญเรื่องรถไถโอ้แกทำบ้านทำอะไร สวยเลย นะ <coughs> นะกำลังเอารถ บัวครับ มีคันหน้า5ตัวกระทะ4ใบแล้วก็เพลาสลักนี่เพลาสลัก เดี๋ยวให้เขายกลงก่อน นะ คือ <coughs> เพลาพวกนี้น่ะคานหน้าพวกนี้น่ะเขาจะเอามาทำเป็น คาน ใส่รถไถนี่อย่างนี้เนี่ยที่กำลังรถคีบอยู่ตรงนี้กำลังทำอยู่เนี่ยคือเป็นคาน หน้ารถนะฮะไม่ใช่คานหน้าเดิมคานหน้าเดิมมันจะแคบ นะ ตัวนี้มันจะเป็นคานหน้า <coughs> ที่เขากำลังใช้อยู่เนี่ยเป็นคานหน้าหัวยาวนะครับ ช่วง ตอนฮิตๆน่ะคานหน้าหัวยาวตกเส้นหนึ่งน่ะ เส้นละ 16,000 17,000นะแย่งกันเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็ราคาก็ลงแล้วนะฮะ โอ้ยกได้สูงอยู่ครับ โอ้ย นะ 15,000 16,000 16,000 17,000นะฮะแต่ตัวนี้จะเป็นคานหน้าใหญ่นะฮะคานหน้าใหญ่สลักใหญ่ นะฮะแกจะมาทำเลยแล้วก็เพลากลาง เฮ้ยเพลาข้างนะฮะเพลาข้างแกจะมาทำเป็นสลักเลยห้อย แบบ อิสระนะฮะเป็นเหมือนแทนเป็น เหมือน แหนบนะครับโยกได้นะฮะ โยกได้เอียงได้ <coughs> นี่เห็นไหมตรงนี้นะครับนี่ตรงหน้ารถไถ แกจะมาทำเป็นแบบนี้แหละนะฮะ สลักตรงนี้4ตัว เนี่ยแกจะมาทำสลักเป็นตรงนี้ นะ เก่งนะคนไทยผมว่า ไม่แพ้ปากีแหละผมว่าเรื่องดัดแปลงเนี่ยนะ ช่างไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะเรื่องการดัดแปลง ดัดแปลงได้หมด เนี่ย แค่เฮียแกขับรถเองได้เลย โอ้ เข้าเวียงขาดแล้วมั้งคันนี้ เสียง เรียบร้อย เอาใครสนใจ นะฮะคานหน้าจะไปทำคีบอ้อยนะ ก็ เข้าไปดูได้ครับคานหน้าอยู่ที่ร้าน เยอะแยะเลย คานหน้า โอ้ แกมาเอาทีละ 5-6 เส้นนะปีหนึ่งนะ <laughs> ปีหนึ่ง 5-6 เส้นแต่เส้นแล้วแต่เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มเต็มแล้วนะ เริ่มเต็มแล้วนะคานหน้า ส่วนมากคนก็จะ ใช้กันเยอะนะฮะใช้ดีบอกต่อ เยอะ ของหัวยาวของหัวยาวถูกลงนะ 8,500 นะฮะ หัวยาว เนี่ยที่เขาใช้อยู่เนี่ยของหัวยาว จะแบบกึ่งกระทะด้วยตรงนี้ทำกระทะเป็นขอบ10ขอบ16 คันรถไถคันนี้นะ เนี่ยขอบ16
โอ้ยนอนตายนอนตาย
ฮะ
เรื่องของเรื่องขาด
ก็เวียงขาดดิ
เออ ใช้ยังยกได้
โอ้
ไอ้ไปหายายเหรอจ๊ะ
บ่เพิ่น
เออหาตาแกผู้หญิงนั่นน่ะ
โอ้เพิ่นโอนให้แล้วบ่หรือว่ายัง
ไอ้ย่างให้เพิ่นนะ
โอ้ครับ เดี๋ยวไป ใครสนใจก็ลองเข้ามาดูครับที่ นี่ประคองแทรกเตอร์หรือว่าจะไปดูที่ร้านก็ได้นะครับ สำหรับคันหน้า